จำได้ป่ะปีที่แล้ววาดมา นี่ไง <laughs> ตอนนี้กระทงยังมาไม่หมดนะ เดี๋ยวมาทยอยมาเรื่อยๆนะคะ วังกระทงพรมสีหน้าอยู่ข้างในนู่นแน่ สวยงาม ชมพร้อมๆกันเลยจ้า ชมด้านหน้าก่อน เดี๋ยวเราจะไปด้านในกัน กระทงยังมาไม่หมดนะ ปีที่แล้วเยอะกว่านี้ ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงแต่งไฟอยู่นะ สามโมง ตอนนี้เท่าไหร่ สามโมงห้าสิบแปดนาทีแล้วค่ะ ป่าเข้าไปข้างในกัน เดินเข้าไปพร้อมๆกันเลย เทวดา ตอนคืนก็จะเป็นไฟสวยนะคะเพื่อนๆ หมุนรอบๆตัวเรา ปีที่แล้ว กระทงเยอะกว่านี้เนาะ กระบูชาสาธุสาธุ นี่ก็ ยังไม่เสร็จนะ ต้องกำลังตกแต่งอยู่นะ สวยงามมาก คาถาบูชาพระพุทธชินราชนะคะ ก็ตามนี้เลยนะ เย็นสงบ วังกระทง สาธุสาธุกราบนะคะสามครั้ง เดี๋ยวติดเสียงเพลงนะว่าก็ต้องออกไปก่อนเนาะ เดี๋ยวจะติดเสียงเพลง ได้ยินเสียงสายน้ำด้วย สวย สวยมาก ไปแล้ว สาธุสาธุค่ะ วังกระทง วังกระทงวังกระทงสวยงาม อ๋อเราก็เดินเข้าไปในสวน เดินเข้าไปในสวนปาล์ม เออกำลังตกแต่งอยู่เนาะมีไฟซูมนะ ปาล์มโอ้มีลูกปาล์มบ่ ไม่มีลูกปาล์มนะ เหมือนอยู่ในสวนย่อมเลย นกกาโบยบินอยู่ในนี้นะ มีความสุขมาก อ๋อข้างหลังนั้นพี่เขาก็แต่งอีกเนาะ ข้างหลังนี่พี่เขากำลังแต่งอยู่เนาะเราก็จะแยกมาทางนี้เพราะว่าเดี๋ยวจะไปติด ไปติดพี่เขาไม่ดี เพราะเขาทำงานอยู่นะ เราก็จะออกไปเลยโอ้นกเต็มเลยค่ะ นี่ต้นอะไรนะเนี่ยดอกกะปิแน่ๆเลย น่าจะเป็นดอกกับดอกผกากองอะ เต็มเลยค่ะ กากอง กากองเพื่อนๆ เต็มเลย ไปแล้วบาย see you later ตรงนี้ขายอาหาร มันก็เริ่มกางเต็นท์กันละ อ๋อ นี่ก็อีกหนึ่งทางเข้านะ อ่าฮะ หนึ่งทางเข้า สวยมาก มองดูในร่มก็จะเห็นแสงสีชัดหน่อยนะ ความสุขอยู่ที่ตัวเราค่ะเพื่อนๆเราจะทำยังไงก็ได้ให้มันมีความสุข เราเป็นคนกำหนดชีวิตเรา โอ้น้องนกเต็มเลย ไปแล้วบาย